สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแอลอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นั่นเองเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการสอบนักเรียนครูแอบไปเห็นนะคะ นักเรียนได้คะแนนดีกันมากเลยนะคะ คุณครูขอชื่นชมนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เรื่องสร้างสรรค์ดนตรีเรามาเริ่มเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนมาดูผังสาระการเรียนรู้นะคะ ในหน่วยที่ 6 เรื่องสร้างสรรค์ดนตรีนะคะ สร้างสรรค์ดนตรีแบ่งได้ออกเป็น 1 ประเภทใหญ่ๆนะคะ คือดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์ ดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์ก็จะแบ่งย่อยได้ออกเป็น 2 ประเภทนะคะ คือการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์และการพากย์เสียงนั่นเองนะคะ เรามาดูหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ นักเรียนมาดูจุดประกายความคิดนะคะ นักเรียนอยากนำดนตรีไปบรรเลงในงานใดมากที่สุดคะ เพราะอะไร มีใครยกตัวอย่างให้คุณครูได้ไหมคะ มีเพื่อนตอบว่า อยากนำดนตรีไปบรรเลงในงานอะไรคะ ประเพณีสงกรานต์นั่นเอง ทำไม เพราะเหตุใดคะ ทำไมถึงเลือก เพราะงานนี้ เป็นงานที่อะไรคะ สร้างความสนุกสนานให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ จะมีการนำดนตรี ต่างๆนะคะ อาจจะเป็นดนตรีไทยไปบรรเลงในงานนั่นเอง เพื่อให้คนในงานเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน ไปกับงานนั้นนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักดนตรีกับการแสดงนาฏศิลป์นั่นเองนะคะ นักเรียน วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนรู้จักเกี่ยวกับการแสดงโขนนั่นเองนักเรียนรู้จักการแสดงโขนกันไหมคะ ถ้ายังไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้คุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงนาฏศิลป์นะคะ การแสดงนาฏศิลป์ส่วนใหญ่จะมีการนำอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องคะ จะมีการนำเครื่องดนตรีมา ใช้ประกอบการแสดงนั่นเองนะคะ จะนำเครื่องดนตรีไทยหรือเครื่องดนตรีสากลคะ อาจจะมีการนำเครื่องดนตรีไทยเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ จะมาใช้ประกอบการแสดงโขนนั่นเองนะคะ เพื่อให้การแสดงออกมาสนุกสนานนะคะ มีเอกลักษณ์ทำให้ผู้ชมประทับใจและซาบซึ้ง ในการแสดง การบรรเลงดนตรีนะคะประกอบการแสดงนาฏศิลป์มีดังนี้นะคะการแสดง การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงโขนนะคะ การแสดงโขนเป็นการแสดงนาฏศิลป์นะคะที่มีความงดงามอ่อนช้อยนะคะในทุกด้านนั่นเองจึงมีการนำวงปี่พาทย์เข้ามานั่นเองมาบรรเลงประกอบการแสดงเพื่อให้การแสดงออกมาเกิดความสนุกสนานนะคะน่าติดตามและยังทำให้ผู้ชมเข้าใจเกี่ยวกับการแสดงมากขึ้นนั่นเองนะคะเช่นการบรรเลงเพลงเชิดเมื่อฝ่ายยักษ์และฝ่ายลิงสู้รบกันในตอนยกรบนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนยกรบนะคะนักเรียนดูภาพด้านล่างประกอบนะคะมีตัวละครใครบ้างคะ มี พระรามนั่นเองนะคะมีพระลักษณ์ มีทศกัณฐ์นะคะ มีพี่เพกมีพวกลิงพวกยักษ์ต่างๆกำลัง สู้รบหรือยกรบกันนั่นเองนะคะ พระรามจะตัวสี เขียวนะคะส่วนพระลักษณ์จะตัวสีเหลืองนั่นเองนะคะตอนนี้กำลังสู้รบกันนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอการแสดงโขนนะคะเรื่องรามเกียรติ์ตอนยกรบมาให้นักเรียนดูนะคะและให้นักเรียนตอบคำถามนะคะเดี๋ยวคุณครูจะถามคำถามท้ายคลิปนะคะว่ามีตัวละคร ใครบ้างนะคะและ การแสดง เป็นการแสดง ประเภทไหนนะคะ มีจังหวะเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนตั้งใจ ดูนะคะและเดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
และต้นเหตุของสงครามแห่งรามเกียรติ์ในตอนยกรบนี้ สืบเนื่องมาจากทศกัณฐ์วางอุบาย ลักนางสีดาพระมเหสีของพระรามไป เมื่อพระรามทราบข่าว จึงรีบยกทัพพร้อมด้วยพระลักษณ์น้องชาย รวมถึงหนุมานทหารเอก และเหล่ากองทัพวานรเร่งออกติดตามโดยทันที
ชุดโขนสวยเนาะ
พระรามจะเสื้อสีเขียว พระลักษณ์สีเหลือง
ดูง่ายๆนะ แต่มันไม่ใช่เป็นง่ายเลยนะ
ค่ะ อย่างเงี้ยนะคะเราได้หมุนได้ด้วยอ่ะ
โอ้โฮ
หนุมานตลก
เออ โอ้
อุ้ยสวย อันนี้สวย
เจ็บเจ็บบาดเจ็บทศกัณฐ์บาดเจ็บเออเออเออ
อ๋อเหรอ
โอ้ย โอ้โห ตายตายตายอย่าบอกนะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการ ชมคลิปวิดีโอการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ตอนยกรบนั่นเองมีตัวละครของใครบ้างคะ มีพระลักษณ์พระรามนั่นเองนะคะพระลักษณ์จะตัวสี เหลืองนะคะ ส่วนพระรามจะตัวสีเขียวนั่นเองนะคะมี ทศกัณฐ์นั่นเองนะคะทศกัณฐ์จะมี10หน้านะคะมีพวกยักษ์พวกหนุมานนั่นเอง การแสดงโขนนะคะจะมีเครื่องดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องคือวงอะไรคะวงปี่พาทย์นั่นเองการแสดงโขนนะคะเป็นศิลปะการแสดงขั้นสูงของไทยนั่นเองนะคะที่มีความสง่างามอลังการและอ่อนช้อย การแสดงประเภทหนึ่งที่ใช้ท่ารำนะคะเห็นไหมคะมีการ ร่ายรำใช้ท่ารำต่างๆนะคะตามแบบละครในแตกต่างเพียงท่ารำที่มีการเพิ่มตัวแสดงขึ้นมานั่นเองเปลี่ยนทำนองเพลงที่ใช้ในการดำเนินเรื่องไม่เหมือนกับละครนั่นเองนะคะเห็นไหมคะการแสดงโขนจะไม่เหมือนการแสดงละครนั่นเองนะคะแสดงเป็นเรื่องราวโดยลำดับก่อนหลังเหมือนละครทุกประการนั่นเองนะคะซึ่งไม่เรียกการแสดงเหล่านี้ว่าละครแต่เรียกว่าโขนแทนนั่นเองนะคะ หาดูได้ยากนะคะตอนนี้ เพราะว่าโขนการแสดงโขนเป็นการแสดงที่ยากและเป็นการแสดงขั้นสูงสุดของ นาฏยศิลป์นั่นเองนะคะนาฏศิลป์นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะนักเรียน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อย่าลืมเข้ามาดูคลิปวิดีโอทำใบงานและทำแบบฝึกหัดในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแอลต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ